ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำโปรแกรม iDempiere นะครับ วันนี้ก็จะสอนสร้าง Client นะครับใน iDempiere นะครับ Client ใน iDempiere นะครับ ก็จะมาถึง ชื่อบริษัทเลยนะครับ ก็เป็น เลเวลที่ใหญ่ที่สุดใน iDempiere แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ระดับที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็น Client นะครับ รองลงมาก็ เป็นOrganization นะครับ แล้วก็ Warehouse นะครับระดับถัดมา Client นี่ก็จะเป็นตัวใหญ่สุดเลยนะครับใน iDempiere ถามว่าทำไมเราต้องสร้าง Client นะครับ ก็ เนื่องจากตัว default ระบบหรือว่า standard ระบบที่หลังจาก ที่ได้ก้อนเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ จะมี Client ให้เราเลือก 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Garden World ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Demo นะครับ เหมือนแบบตัวให้เราทดลองใช้นะครับ ก็จะมีข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เป็นข้อมูล standard ระบบที่เกิดขึ้นนะครับ ที่นักพัฒนาเขาทำการทดสอบแล้วก็เวลามีใครนำไปสร้างใหม่อะไรเงี้ย ก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เพื่อทดสอบว่าระบบใช้งานได้นะครับ ที่ Garden World ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว System ตัวนี้นะครับ ก็ จะหมายถึง ตัว Back Office ของ iDempiere แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรา สร้าง ส่วนต่างๆนะครับ Windows Tab Field นะครับ Table Column นะครับ หรือที่เรียกใน iDempiere ว่า Application Dictionary นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าไปแก้ไขในส่วนนี้นะครับ Windows Tab Field Table Column นะครับ เพื่อแสดงผล นะครับ ที่ ระดับ ด้านหน้านี้นะครับ เป็น Garden World นะครับ ทีนี้เราจะสร้าง Client เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เข้ามาที่ System ของระบบนะครับ Client System ของระบบแล้วก็ เลือกเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราต้องการสร้าง Client นะครับ เราก็มาที่เมนูนะครับ แล้วก็ System Admin นะครับ ก็ Client Rule นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ Client Setup นะครับ ก็ให้เราทำการใส่ชื่อนะครับ บริษัทที่เราจะสร้างนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเป็น คน Consult หรือว่า Implementer นะครับ เราก็ได้รับชื่อบริษัทลูกค้ามานะครับ ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร เราก็สามารถตั้งชื่อณจุดนี้ได้เลยนะครับ ครับ ส่วน Organization นะครับ ก็จะเป็น หน่วยงานที่อยู่ในบริษัทเรานะครับ อย่างน้อยมันก็ต้องมี 1 หน่วยงานนะครับ ก็ เพิ่มเข้าไปชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เรา ได้ข้อมูลมาหรือว่าเราต้องการที่จะสร้างนะครับ ตัวนี้เป็น user เป็นแอดมินนะครับ เป็นบทบาทการใช้งานที่เป็นแอดมินกับ User นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า อะไรก็ได้นะครับ เบื้องต้น หลังจากที่สร้างแล้วเราก็สามารถเข้าไปเพิ่มได้อีกนะครับ ในส่วนของ บทบาทการใช้งานหรือว่า User นะครับ นี่ก็เป็น Currency นะครับ เมืองนะครับที่ใช้ นี่ก็ บัญชีนะครับ เราก็ติ๊กหมดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ ใช้ บัญชี default ของระบบไปก่อนนะครับ เราไม่มีบัญชีที่จะ import เข้านะครับ นี้ครับก็คลิกตกลงได้เลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราก็ใส่ได้เลยนะครับตรงนี้ ลองคลิกตกลงดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ สร้าง Client ขึ้นมา process เสร็จนะครับ ก็ขึ้นมาว่า โอเคแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะออกไปลองเข้า Client ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นมานะครับ Test Create New Client นะครับ อันนี้บทบาทนะครับ ก็จะมี 2 บทบาทนะครับ เป็น default ขึ้นมาก่อนนะครับ ว่ามี admin กับ user นะครับ หน่วยงานนะครับ ก็ จะมีหน่วยงานที่เราเพิ่มขึ้น 1 หน่วยงานตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวดอกจันนะครับ ซึ่งก็หมายถึงสามารถเข้าได้ทุกหน่วยงานนะครับ Warehouse ก็จะยังไม่มีนะครับ เข้าไปดูข้อมูลครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราสร้าง Client ขึ้นมาแล้วนะครับ ข้อมูลใน Client นี้นะครับ ก็จะไม่มี transaction อะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ มันก็จะเหมือนอะไรแบบเราสร้างข้อมูลเพื่อเก็บข้อมูลลูกค้าเข้ามานะครับ ก่อนที่เราจะ นำ ตัว Client นี้ไปให้ลูกค้านะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการสร้าง Client นะครับใน iDempiere ครับ